ไหว้พระฮ่องกงกับ เจ็ดแปดเก้า Enjoytours ในงบ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ถูกขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้จะพาไปดูว่าราคานี้ได้อะไรบ้าง ค่าไกด์พาเที่ยว รถรับส่งระหว่างวัด คนนำไหว้พระบวกวิธีไหว้แบบละเอียด
ข้าพเจ้า ดีๆยิ่งขึ้นไป โชคลาภ วาสนา อำนาจ คำนับฟ้าดินครั้งที่สาม ขอให้ฟ้าดิน เปิดทาง
และฟรีบะหมี่เกี๊ยว หนึ่ง มื้อ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ย้ำอีกครั้ง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีถึงแค่เดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น รีบจองก่อนเปลี่ยนโปร ปกติไปเที่ยวเอง เราต้องหาข้อมูลเอง นั่งรถเอง เสียเวลาหลง แต่อันนี้มีคนดูแลให้หมด
ราคานี้ไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม ไม่รวมค่าใช้จ่ายส่วนตัว
คลิปหน้าจะพาไปดูว่าไหว้พระที่ไหนบ้าง ติดตามไว้เลย อยากไปด้วยกัน คอมเมนต์มา